สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับพี่น้องไปบ่าวกวางพาไปย่างเบิ่ง ป้าเขาอีกพี่น้อง มันนี่บ่าวกวางที่ย่างไว้หน่อยนึงได้สิ มันจะบ่หอดนะพี่น้อง พยายามเก็บคลิปไปหลาย โอ้ยต้นเขานี่สูงถ่วมหัวเลยพี่น้องแต่บ่าวกวางลงไปนี่ สูงถ่วมหัวเลย เบิ่งบ่าวกวางจะล่อง ย่างลงไปอยู่อยู่ในน้ำเลยครับว่ามันสิลึกส่ำใด นี่ตอนนี้บ่าวกวางย่างเลยครับอันนี้คือเป็นระดับหัวบ่าวกวาง เบิ่งพี่น้องบ่าวกวางสูงร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับต้นเขาต้นเขาน่าจะประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่าเกือบสองเมตรต้นเขาพี่น้องเพื่อน เพื่อนเบิ่งครับ สุดยอด เดี๋ยวบ่าวกวางขึ้นก่อนเหยียบปิดตมเลยพี่น้องมาที่นี่ น้ำปีปีอยู่นี่พี่น้อง นี่ละบ่าเห็นตีนบ่าวกวางบ่ <laughs> เอ้ย เมื่อแม่นคุณตาคุณยายละวันปุ๋ยแล้วบุ โอ้ทางนี้ก็น้ำดีพี่น้อง นี่ฝั่งฝั่งหน้าของไอ้ช่องให้ช่องหน้าน้ำกันอยู่นี่กันน้ำดีขึ้นกันแต่ว่านี่เพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นเฮ็ดหลานะครับ ฝั่งนี้เพิ่นจะเฮ็ด เฮ็ดหลาหน่อยนึงเฮ็ดหลาหมายว่าคือ อ่าเขาของผู้เฒ่าเพิ่นเนี่ยของ เฒ่าพ่อเฒ่าแม่ของบ่าวกวางนี่ คุณตาคุณยายนี่เราเฮ็ดตั้งแต่เดือนพฤษภานี่ครับ แต่ว่าถ้าฟังเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยทำประมาณเดือนกรกฎาคมห่างกันสองเดือนพี่น้องต้นเขาทั้ง ฝั่งของเงิน คุณตาคุณยายมันเลยสิส่ง งามกว่านะครับเพราะว่าเนี่ยเฮ็ดก่อนสองเดือนเนาะ เป็นข้าวนาปี ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับขอบพระคุณมากๆเลยเพื่อน เพื่อนพี่น้องพี่น้องเบื้องต้นมะเขียบ เต็มเลยครับมะเขียบพี่น้องตอนนี้มันหลาเนี่ยละมันโลนหมดแล้วมันสูงหมดแล้ว ตายายเราก็เก็บไปหมดแล้วเก็บผลผลิตนะครับ จะเป็น ตีแห้งกันพี่น้องเนาะไป ย่างมึงพี่น้อง ไกลครับ ประมาณ ประมาณมองจุดรถที่บ่าวกวางจอดรถอ่ะห่างจากไอ้ ตรงที่คุณตายายอยู่น่าจะประมาณ ประมาณโลครึ่งพี่น้อง <laughs> เดินประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนี่ครับ เขียนเขียนทางพี่น้อง เงียบสงบดีครับ ฟังนี่ คุณตาคุณยาย เอ๊ะหม่องนี้แม่นบ่บ่าวกวางก็จำบ่ได้น่าจะแม่นอยู่เนาะ อันนี้อันอันนี้อันนี้เป็นไอ้หน้าของหม่องหม่องไอ้พี่พี่น้องกันนะอันนี้บ่บ่แม่นครับผมเพิ่นบ่ได้ว่านเขานะครับมันเป็นเขา ทางอีสานเขาเขาเอิ้นว่าเขา เขายังนะเขาหน้าเหี้ยไหม เขาหน้า เป็นภาษาอีสานเลยครับผมความหมายของว่าหน้าเหี้ยคือ ที่ที่บ่ได้หว่านไหมครับผมเป็นเขาเก่าของปีที่แล้ว บัดนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดบัดนี้มันเลยเป็นตอเก่าซุ่มเม็ดซุ่มหยังมันยังอยู่เนี่ยมันก็เลยงอก เพิ่นเลยเอาปุ๋ย เอาปุ๋ยฆ่าหญ้าอิหยังว่าแม่นหญ้าฆ่าหญ้าบ่แม่นปุ๋ยเขาเอิ้นว่าไงครับผมแนวคุมหญ้านะครับผม เนี่ยอันนี้ก็บ่ได้เขาเลยอันนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเด้ครับผม หญ้าเกินเต็มเลย เจ้าของนาเพิ่นบ่สำบายนะครับผมก็เลย เซามีแฮงก่อนเป็นพี่น้องกันนี่แหละ คุณตาคุณยายคือว่าหว่านปุ๋ยเขาเนาะเนาะคือบ่พอเนาะ มันกลับบ้านแล้วบ่ เอาเอาไปซ้ำอีกกันพี่น้อง ย่างยังมาหอดอยู่ สี่นาทีคลิปนี้เอาขอบคุณหลายๆเด้อครับทุกการรับชมครับผม